ครับ สวัสดีครับ ก็เอ่อส่งงานเครื่องควบคุมรอบมอเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็สลับทิศทางทุกๆ สามสิบ วิ เป็นเวลา ยี่สิบ นาที อ่า ส่วนประกอบเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีเป็น power supply เอ่อ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบเอ็ด แอมป์ มีกล่อง control นะครับ มีปุ่มสตาร์ทกับปุ่มปรับความเร็ว แล้วก็อันนี้เป็นตัวมอเตอร์ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตเสียบปลั๊กครับ อ่า หลังจากเสียบปลั๊กเสร็จแล้วเครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับ ต้องกดสตาร์ทก่อน สตาร์ทแล้วเครื่องจะทำงาน แต่ทีเนี้ยคือเมื่อกี้ปรับรอบไว้ต่ำสุด ไม่ไม่เปิดรอบ อ่า อันนี้รอบก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมครับ อันนี้ปรับสุดนะ และรอบประมาณนี้ อ่าหรี่สักครึ่งหนึ่ง อ่า รอบก็จะเหลือครึ่งเดียว อ่า เดี๋ยวลองปรับสุดไว้ ทีนี้มันจะทำงานไปเรื่อยๆครับ ตลอดเวลา สามสิบ วิ เมื่ออันนี้หมุนตามเข็มอยู่ก็จะหมุนไปเรื่อยๆ สามสิบ วิ เดี๋ยวพอมันจะครบ สามสิบ วิ มันจะลดความเร็วตัวเองลง แล้วก็กลับไปหมุนทางอ่าดู อ่า ประมาณนี้ เพื่อเป็นการป้องกันการกระชากของมอเตอร์ด้วย แล้วก็ งานถนอมมอเตอร์แหละ อาจจะใช้เวลาอาจจะเป็นประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาทีอะไรเงี้ยจะเพิ่มมาประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิ คงไม่เป็นไร อ่า ก็สามารถปรับรอบได้ทั้งซ้ายและขวา อ่า รอบสามารถปรับได้ โอเคครับ